มาครับมามาเบิ่ง มามากับ ยังก็ยูทูบเบอร์ชื่อดังโอลีบายโกเลีย channel บ่
อ่า
เอ้ ยมาได้ไหม
โอเล่โอเล่โอเคบายกูเรีย channel
เออเราพามาเที่ยวอะนะยังอันนี้ บ้านเก่าแก่โบราณนะ
นะครับ
เรามากับลูกกับเมียเรา
อืม
โอ้ เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดหยังนะ บ้านเก่าครับ โอ้ยเขาเจ้าซื้อตอก เอากินเลยบ่กินหรอก กินเข้ามาแล้ว
เนี่ยครับ
คือบ่กินกินเลย
ลองชิมครับตอก
โอ้ยขอบคุณครับ
ตอกตอก
นี่ครับ
ของขึ้นชื่อที่นี่ครับผมของขึ้นชื่อ
นี่ครับตอก
ตอก เหมือนบ้านเราก็เป็น ขนมอะไรขนมเหนียว
อ๋อเขาจะให้ชิมฟรีด้วยนี่
ตอกครับผม
เขาจะให้กินฟรีบ่นี่บ่ได้ซื้อด้วยล่ะ
อร่อยครับผมอร่อยอร่อยขึ้นชื่อของที่นี่ครับผมอาซันอาซัน
ครับ บ้านเก่าแก่ มีหอดผานไถบ้าน คุ้ยอยู่ไสละบ้านนี่ เขาใส่หยังไถแล้วนี่ อีหยังอันนี่โอ้ผานไถยังเท่
นี่คือแม่น
ไอ้โอ้
ที่ทำขนมซะก่อน
แม่นบ่
เครื่องปั่นเครื่องหมุนมือ
นี่เครื่องเครื่องบดหญ้า
ปั้มกัน
บดเข่า เนี่ยบดเข่าสีเข่า
โอ้โหปั่นสีเขา
โอ
ปัด้สีเป็นสีเขา
สมัยอันนั้นจะเป็นพัดลม
โอ้สมัยก่อน โบราณ
พัดลมเป่าฝุ่น
เออของเก่าแก่สุดยอดมาก
อืม อืมบ้านโอ้ยห้องน้ำก็มีเด้คนน่ะ ยังใหม่เลย ห้องน้ำยังนี่ บ้านปืนถัง ยังอันนี้
โอ้อันนี้ ตามสุกหน้า
<laughs> เครื่องสูบน้ำ
เครื่อง
ปั๊มน้ำบ่สมัยโบราณ
เรียกว่า
โอ
โยก้ซ้ายโยกขวา ใส่แน่นอน
นะครับ เบิ่ง บ้านเก่าโบราณ ยูทูบเบอร์คนดังพามาเที่ยวหมู่นี้ นะครับ เมื่อกี้เห็นผานไทยแลนด์มาครับนี่ มาเบิ่งครับอันนี้มันง้อเลยมันคุ้ยแล้วนี่ นี่แหละคือ โอ้ มาตรฐาน สมัยโบราณของเกาหลีครับ มาเบิ่งบ้านเก่าๆ โอ้ยบรรยากาศ เสียงหยังจักจั่นฮ้องว้าย <laughs> พ่อปานบ้านเฮา เบิ่งครับ บ้านเก่าของเกาหลีครับ โอ้ข้างในพุ่นน่ะอิหยังแน่ล่ะ มาเบิ่งครับ โอ้ยเสียงจักจั่น เสียงจักจั่นก็มีธรรมชาติขนาดเลยวะ อืม เบิ่งนะครับ ยังอันนี้ บ้านเก่าครับมาเบิ่งบ้านเก่า มองยังอันนี้ ห้องยังนี่ โอ้ ห้องต้มก๋วยเตี๋ยวพูดน่ะถ้วยก๋วยเตี๋ยวโอ้มาทาน <laughs> น่าจะ บ่แม่นนะครับบ่เหรียญนี่เด้อหม้อต้มก๋วยเตี๋ยวหั่นจักเป็นอีหยังเนาะครับ อันนี้จะเป็นห้องนอนบ่ โอ้พุ่นนะครับห้องนอน อืม นี่ครับ บ้านโอ้นี่ก็มีคือกันครับ เหมือนเครื่องปั้นข้าวสีข้าวบ้านเฮานะครับ อืมไห อันนี้ไหดองกิมจีครับคิดว่านะ อืมอืมครับบรรยากาศ โอ้ยนี่ครับ หมักกระทันเกาหลี เออครับหมักกระทันเกาหลีก็มีกันครับ อืม ครับ โอ้ หลังบ้านครับเลี้ยงไก่พร้อมครับ อืม มีเลี้ยงไก่พร้อมครับนะ ครับ อืมบ่โฟกัส อืม นะครับ อืมเลี้ยงไก่พร้อมครับ โอ้ บรรยากาศครับหลังบ้านเอ้า อันนี้เอียงนะครับนี่ อ๋อจักเอียงดอก นี่แนวไทยให้ท่าเก่าหั่นละมั้ง โอ้ มันเป็นเครื่องสีเขาเครื่องปั้นเขาบ้านเฮานี่มีทุกบ้านครับ อ๋อสมัยโบราณอีหลีครับ เครื่องปั้น อืมฟืน นะครับมาเที่ยว ครับผู้สาว สาวเกาหลี นี่ครับ พี่โอเลมาเที่ยวครับนี่ครับ บ้านเก่า นี่ครับเมียเราครับลูกสาวครับผู้สาวครับชุดเหลืองๆนี่ผู้สาวนี่นี่ ผู้เฒ่านี่ผู้สาวนี่ สาวเกาหลี ห้องโบราณ บ้านโบราณห้องนั่น ห้องเก็บโอ้ เก็บของ โอ้จักมีหยังเนี่ยแหละครับนี่จักเคยอีหยังเนี่ยแหละบ่รู้ดอกนี่นี่ ยังอ่ะยังอ่ะนะ โอ้ หันไทยมีทุกบ้านครับ
มีแต่ของเก่าแก่โบราณ
โอ้ครับเบิ่งครับบ้านเก่า คนนะ
บ้าน
มองเครื่อง
โบราณ
ทำมาหากินก็เจ้า โอ้อันนี้ว่ามันกล่องแต่ว่ามันกล่องจักอีหยัง นี่ครับเบิ่ง อีหยังอันนี้ จักอีหยังดอกบ่รู้ดอกเบิ่งไว้ซั่นล่ะให้เบิ่ง โอ้แนวตำหูกตำศาสตร์ตัวนี้ นี่ครับมาเบิ่ง โอ้ของครัววะนี่
อันนี้ก็
โอ้ติดหอดกล้องวงจรปิด
อันนี้จะเป็น
ครับ โอ้โอ้ครับนี่ครับมาเบิ่ง ห้องน้ำสมัยโบราณ ห้องน้ำ
เสื้อเสื้อเสื้อ
ห้องน้ำครับห้องน้ำ
คอเสื้อ
ไม่เป็นห้องน้ำครับน่าจะเป็นส้วมหลุม อืมครับเบิ่งส้วมหลุม โอ้นี่ครับ นี่ครับเป็นส้วมหลุมแล้วครับนี่ ขี่ลงไปนี่ครับนี่โอ้ นี่ครับห้องน้ำส้วมหลุม พี่เบิ่งส้วมหลุมส้วมหลุม อืมครับเบิ่งเด้อห้องน้ำ ห้องน้ำสมัยตะกี้ครับ เป็นส้วมหลุมเลยนะครับ โอ้ย
ครับ ยัง ยังเบิ่งดีอยู่ครับแต่ว่า
เบิ่งครับ
ทรุดโทรมไปหน่อย
โอ้อากาศก็ร้อนครับ
ครับ
บรรยากาศโอ้แดดครับ เอาโอเคนะครับผมจบลงไปแค่นี้นะครับคลิปนี้ครับ
มีเยอะเขา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเด้อ ช่องใหม่ช่องใหม่สวัสดีครับ